เปิดทางให้ข้าพเจ้าเสนอหน้าเข้าไปในวงสนทนาของผู้ใหญ่ โดยไม่มีท่านผู้ใดในวงร้องขอ ข้าพเจ้าต้องก้มประคองขันน้ำเข้าทางช่องหมู่เหลิม ซึ่งนั่งกระเด็นห่างวงออกมาเล็กน้อย เพียงเพื่อสอบถามหมู่เหลิมว่า ท่านที่นั่งเด่นอยู่ที่เตียงน่ะเป็นใครเหรอ มีอำนาจวาสนาเท่ากับท่านปลัดกิ่งได้ไหม เพียงถามเท่านี้ ก็ถูกเขกกระบาลเบาๆหนึ่งครั้ง และกระซิบเบาๆกลับมาว่า ใหญ่โตกว่าสิบเท่าโว้ย เมื่อทราบเบื้องต้นเพียงนี้ รู้สึกยืดเลย คลานกลับออกมาหากลุ่มเพื่อน ซึ่งทุกคนกำลังกระหายรอฟังข่าว อย่างใจจดใจจ่ออยู่แล้ว พูดแบบหัวหน้าเด็กตามหมู่เหลิม บอกว่าเทียบบุญวาสนากับท่านปลัดกิ่ง ที่พวกเราถูกเกณฑ์มายืนเข้าแถวต้อนรับเมื่อครั้งที่เคยมาเยือนบ้านเราเมื่อช่วงฤดูแล้งที่ผ่านไปนั้น ใหญ่โตกว่าตั้งสิบเท่าโว้ย ส่วนชื่อและเรื่องว่ามาทำไมจะไปไหน โดยละเอียดนั้นมาทราบภายหลังที่ได้ร่วมที่พักยังบ้านรับรองของค่ายทหารเรือแหลมด่าน แหลมด่านจังหวัดเกาะกง ใกล้จะเที่ยงคืน คือลมสงบ คณะวัยรุ่นเรากลุ่มหนึ่งได้นั่งที่โคนต้นหูกวางข้างบ้าน รอให้เขาเรียกใช้ ไม่นานหมู่เหลิมก็เดินมาเรียกหาข้าพเจ้าและแจ้งว่า คุณพ่อให้มาตาม